อ่า มา สวัสดีค่ะ วันนี้ทริปสั้นๆราชภัฏเนาะโคราชนะคะ จังหวัดนครราชสีมา อันนี้เป็นทริปสั้น ๆนะคะ ก็ประมาณหนึ่งว่าเป็นสวนดอกทานตะวันนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูกัน ไปปั๊บ วันนี้ สวัสดีนะคะเพื่อนๆนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเที่ยวทั้งปี เที่ยวทั่วไทยนะคะ เที่ยวทั่วไทยแต่วันนี้เรามาที่โคราชนะคะ สวนร้อยไร่ เกษตรอินทรีย์นะคะ ก็ มีไกด์นำเที่ยวด้วย เดี๋ยวนะแป๊บนึง นี่ไกด์ของเราไปแล้ว ไม่พูดไม่จา <laughs> อันนี้น้องๆนะคะ น้องๆนะคะ ประมาณนี้ เอ้ย สวยๆ ศึกษาเนาะก็ อ่าเดี๋ยวนะคะ ก็ประมาณนี้ เกษตรร้อยไร่นะคะ โอเค เกษตรร้อยไร่นะคะ พิกัดโคราชนะคะ แถวสวนสัตว์นครราชสีมาเลยนะคะ โอ้ ดอกทานตะวันรอแดดตอนนี้ สวย สวย อันนี้ดอก ดอกเทียมสวยๆนะคะทุกคน มาเช้าๆก็จะได้เห็นดอกไม้สวยๆนะคะ ช่วงบ่ายอากาศก็จะร้อนนิดนึง อันนี้ทริปของเราปี <laughs> พี่เหม่งนะคะ พี่เหม่งพี่เอ๋นะคะ น้องต้นบุญนะคะ
ทำไมไม่มองกล้องล่ะ
นี่ อันนี้เพื่อนร่วมทริปของเรานะคะ พี่เหม่งพี่เอ๋นะคะ พี่เหม่งพี่เอ๋นะคะ อันนี้ อุ้ยสวยนะคะสวนร้อยไร่นะคะสวนร้อยไร่โคราชเนาะ สวยมากๆเลย อ่ะเดี๋ยวไปดูดอกทานตะวัน ดอกทานตะวันตอนนี้จะสวยมากๆ เพราะว่าพระอาทิตย์ขึ้นแล้ว <laughs> เขาก็จะทานตะวันแบบนี้นะคะ ดอกใหญ่ๆนะคะ เห็นไหมแต่ว่าต้องต้องพระอาทิตย์ขึ้นอีกนิดนึงนะคะเขาจะเขาจะสวยกว่านี้นะคะพระอาทิตย์ต้องขึ้นอีกนิดนึงเนาะ อ่ารถนักท่องเที่ยวนักศึกษานะคะกำลังหลั่งไหลเข้ามาเลยนะคะ เพราะว่า อากาศดีมากๆนะคะ วันนี้อากาศไม่ร้อนด้วยนะคะทุกคนเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันค่ะ ไป อืมสวยทานตะวันสวยตอนคือคนจะมาช่วงเช้าๆเพื่อมาดูดอกทานตะวันนี่แหละนะคะ สวยอยู่นะ เดี๋ยวเราพาเข้าไปดูข้างในอีกนะคะ อ่าเพื่อนๆที่เข้ามาแล้วช่วยกดแชร์ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง เที่ยวทั้งปีเที่ยวทั่วไทยนะคะ ของเราด้วยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ เพื่ออ่า เป็นกำลังใจให้กับคนพาเที่ยวนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆของเรากับธรรมชาติธรรมชาตินะคะ วันนี้ไม่ได้มีไมค์มานะคะ ก็เอาแบบนี้เลยนะคะ มาแบบว่า อ่า มาเจอโดยที่ว่าไม่ได้ตั้งใจมาก็ดีนะมีกล้องเนาะก็อยากให้เพื่อนๆได้เที่ยวด้วยนะคะ ขออนุญาตนะคะ อันนี้เป็นตลาดต้นไม้นะคะ ทุกคน เป็นตลาดต้นไม้ อันนี้สามารถซื้อกลับบ้านได้นะคะ สามารถซื้อกลับบ้านได้ มีดอกอะไร อันนี้เขาเรียกอะไร ดอกคริสต์มาสเหรอ ใช่ไหมเนี่ย ดอกคริสต์มาสใช่ไหมแดงๆเนี่ย
ดอกคริสต์มาส
เออเนี่ยดอกคริสต์มาสใช่ไหม ทางไหนวะคะ โอ้อันนี้เป็นนักท่องเที่ยวนะคะ ทุกคน
มันไปไหนกัน
โอ้มีร้านกาแฟด้วยมีคนละครึ่งมีร้านคนละครึ่งด้วย อ๋อเป็นกาแฟออร์แกนิกนะเราต้องกินค่ะไป สั่งเลยค่ะหูหอมออกมาข้างนอกเลยอ่ะ โอ้โหมีหมวกขายด้วย <laughs> เอฟหมวกอีกแล้ว เอฟหมวกอีกแล้ว เออ เอฟหมวกอีกแล้ว นี่นะคะมีน้องอันนี้ร้านกาแฟร้านกาแฟอินทรีย์เนาะกาแฟอินทรีย์กาแฟร้อยไร่นะคะ เป็นกาแฟ โอ้ยร้านสวยอะค่ะ เพื่อนๆมานั่งกินกาแฟได้นะคะ ที่ร้อยไร่ตรงนี้อยู่ตึกอ่า ติดกับสวนสัตว์นะคะสวนสัตว์นครราชสีมานะคะ อิ่มบุญไปไหน กินกาแฟเหรอ โอ้โห มีของกินเยอะไม่ต้องกลัวอด โอ้นี่นะคะเป็นสมุนไพรนะคะเป็นสมุนไพรซึ่งตรงคอนเซ็ปต์
มีครับผมแปลงใหญ่อยู่ด้านบน เดินตรงขึ้นไปเลยครับ
นี่นะคะ
ตรงนี้จะไปห้องน้ำครับแล้วก็ ครับ ก็จะมี
เนี่ยค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์ อันนี้มาพาอะไรเนี่ย ข้าวระยะเมาส์เป็นยังไงวะ
มีด้านบนนะครับ แปลงใหญ่อยู่ด้านบน เข้ามารู้แต่
อันนี้คือข้าวอะไรอะคะ
ข้าวระยะเมา
มันเป็นยังไงอะ
เป็นข้าว
ข้าวอะไรนะขอ
ข้าวหอมมะลินะครับ ระยะเม่าก็คือเราเก็บเกี่ยวในช่วง
ค่ะ ช่วงที่
ที่เขายังไม่แก่
อ๋อเหรอ
หลังจาก อ่า เป็นระยะน้ำนมมาครับ
อ๋อ
ครับ
แล้วก็หุงปกติเหรอคะ
ใช่ครับ มีให้ชิมนะครับ
อ๋อเหรอ เออ เออว่าน่ากิน เขามีให้ชิมด้วยนะคะ ที่นี่สวนร้อยไร่นะคะ เพื่อนๆร้อยไร่
แต่ถ้าติดมันก็จะดับ
อืมเขาเปิดมาหลายปีแล้วนะ แต่เราไม่เคยมาเลย เพราะว่ามันอยู่ใกล้บ้านเนี่ยเขาเรียกว่าใกล้เกลือกินด่างทุกคน แต่เข้ามาแล้วสวยจริงๆแล้วอยู่แค่เนี้ยไม่เคยมาเลย
เหมือนกันนะอยู่สุพรรณบ้านสุพรรณก็มีไปดู
นั่นแหละเออแต่หนูก็ไปเที่ยวแล้วทางสุพรรณทางนู้นน่ะ
ร้อยไร่นะอีดอกแบบนี้แหละ
อีดอกแบบนี้แหละ <laughs> เออเนาะ
ร้อยไร่เหมือนกัน เนี่ย เดี๋ยวไร่ในจงอะไรในจงมั้ง
ตอนนี้พระอาทิตย์เริ่มขึ้นเขาก็จะ หันหาพระอาทิตย์เขาถึงเรียกดอกดอกทานตะวันเนาะเพื่อรับแสง
กิจกรรมของเด็ก
อันนี้เป็น ผลิตภัณฑ์ไม้กลายเป็นหินอ๋อเป็นอันนี้ก็พาเด็กๆมาออกทริป <laughs> ก็พาเด็กๆมาออกทริปอันนี้ก็จะเป็น สาระเกี่ยวกับไม้กลายเป็นหินนะคะเพื่อนๆผลิตภัณฑ์ไม้กลายเป็นหินนะคะทุกคน มีชุดระบายสีให้กับเด็กๆนะคะ ว้าว น้ำเต้าปูปลา เฮ้ยไม่ใช่ น้ำเต้าเฉยๆนะอันนี้น่าจะเป็นแปลงผัก เกษตรอินทรีย์ของเขาเนาะที่เขาเอามาขายในอ๋อเขามีจุดขายด้วยใครอยากได้ก็ซื้อกลับบ้านได้เลยนะคะผักสดๆเนาะปลอดสารพิษคิดว่าใช่เนาะ <laughs> นะคะ อุ้ยน่ากินน่ะทุก โอ้ดูสิ ผักเขียวๆมีหญ้าปโอ้ผักขม อันนี้ไม่ใช่ผักขมอันนี้เนี่ยนะผักขมก็อร่อยนะ เออดูดิ อันนี้เป็นแปลงผักแล้วก็มีดอกดาวเรืองสวยๆด้วย นะคะเพื่อนๆมีน้ำเต้าโอ้น้ำน้ำเต้าอันเนี้ยกำลังต้มอร่อยเลย เดี๋ยวนะ
น้ำเต้าพี่อ้อ
โอ้น้ำเต้ายาว ดูลูกมันอย่างยาวเลยอันเนี้ยดูดิ น้ำเต้าน้ำเต้า
ฟักเขียวเนี่ย
อันเนี้ยน้ำเต้าค่ะฟักเขียวจะเป็นขนจากขนุนทอดกรอบนะคะเพื่อนๆอันนี้ที่ร้อยไร่นะคะร้อยไร่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาของเรานะจ๊ะอยู่ใกล้ๆกับ
ผลิตภัณฑ์ผล
สวนสัตว์นครราชสีมานะคะ มีทุกอย่างเลยนะคะ โอ้ทุ่งนี้สวยมากๆโอ้ทุ่งนี้สวยมากนะคะทุ่งนี้สวยมากๆเป็นทุ่งคอสมอสเนาะ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ค่ะ คนเยอะมากวันนี้คนเยอะมากๆเลยนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราต้องแวะมาวันธรรมดาที่คนไม่เยอะเนาะ ก็ เอาแต่เช้าไม่ร้อนไง
ใช่ใช่ ก้มเรือพอตายแล้วก็
คอฮักเบิดติ
ไม่คอหัก
อืม อ่ะ
อยู่ไหนกันเนี่ย ให้นั่นให้ไล่เขาหน่อยกระติบหวง
โอ้ ทุ่งดอกดาวกระจายดอกคอสมอสนะคะ สวยๆเลยนะ ถ้าใครอยากที่แบบว่าอยากได้แบบว่าคนไม่เยอะต้องวันธรรมดานะคะ วันธรรมดา แต่วันนี้จะเป็นวันเสาร์เนาะคนก็จะแน่นนิดนึงเนี่ย อันนี้เป็นจุดไฮไลท์นะ เป็นจุดไฮไลท์ของอ่าพื้นที่ร้อยไร่เนาะก็จะเป็น ทุ่งคอสมอสแบบนี้นะคะ เขาถ่ายรูปอะอันนี้เขาเรียกตัวอะไร
มัดคอต
<laughs> อ๋อมัดคอต <laughs> มีกระติบข้าวเหนียวด้วย นะคะทุกคน ไปค่ะเดี๋ยวเดินเที่ยวกัน อันนี้เป็นดอกดาวเรืองนะคะ เป็นดอกดาวเรืองเป็นดอกหงอนไก่เนาะ สวยๆ สวยไหม นะคะ เขาจะมีจุดให้ถ่ายรูปนะคะ ทุกคนถ้ามีจุดให้ให้ถ่ายรูปเนาะ
ก็บอกว่ายืนต้นไม้ต้นเดียวก็สวยได้ไม่จำเป็นต้องเอาเป็นทุ่ง
ก็ ไป เออก็มีมีจุดสวยๆให้ถ่ายรูปเนาะจะเดินแต่ว่าเราก็จะไม่เข้าไปใน เขาเรียกอะไรอะในแปลงดอกไม้เขาเนาะพอเข้าไปปุ๊บดอกไม้ก็จะตาย นะคะ ทุกคนก็ ทุกคนก็อยากได้รูปสวยๆแต่เราก็ต้องช่วยกันรักษานิดนึงนะคะเขาปลูกมาค่อนข้างยากเนาะ สวยอ่ะ ทุ่งลาเวนเดอร์ ชีวิตดีดี สวยมากเลย อืม เออใครถ้าอยากได้รูปสวยๆนะคะ ก็มาวันธรรมดานะคะ คนเยอะมากๆเลย แต่เขาจะมีจุดให้ถ่ายอยู่เป็นจุดๆไป ไปต่อ ต้องรดน้ำต้นไม้แล้วมันก็จะเละนิดนึง อืมโอ้ทานตะวันร่วงแล้วอะ ดอกทานตะวันเขาเฉาแล้ว อึ๊บ อึ๊บ โอ้ตอนนี้ทานตะวันเฉาแล้ว เพราะว่า น่าจะเขาบานนานแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเป็นจะเป็นเม็ดหมดแล้วเนี่ย อืม ตอนนี้ทานตะวันบานไม่ขึ้นแล้ว เพราะว่า เขาหมดดอกแล้วเนาะเขาก็จะกลายเป็นเม็ดแบบนี้แล้วนะคะ ก็จะเป็นเม็ดแบบว่า เดี๋ยวเราก็จะเอาเม็ดไปคั่วกิน <laughs> ตอนนี้คอหักหมดแล้วอะ แฟนนางคอพับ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  <laughs> ดูดิคอพับหมดเลยไม่รู้งอนอะไร อืม ขึ้นไม่ไหวแล้ว <laughs> งอนอะไรคะทำไมต้องคว่ำหน้าด้วยอ่ะ <laughs> น้องคว่ำหน้าหมดเลย ทุ่งทานตะวันนะคะ ทุ่งทานตะวัน น่าจะอาทิตย์ที่แล้วน่าจะสวยอยู่นะคะเพื่อนๆ แต่ดอกคอสมอสยังสวยอยู่นะคะ รีบๆมานะคะ ยังมีเพื่อนๆ โอเค อันนี้มันแกะหรือมันแพะ ฮะ มัน น่ารักนะคะ เด็กๆชอบนะจ๊ะ เด็กๆชอบเนาะ เออ อ่ะ ไป เขาให้นมมันใช่ไหม แหม
ทำไมตัวมันเล็กจังอ่ะ
คนเยอะ ฮะ
ทำไมตัวมันเล็กจัง
เอาลูกมันเด้อ
ใช่หรอ
ใช่ เอาไปเลี้ยงไหม นี่มีอีก มีอีก นี่มีอีก มีอีก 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 เอ๋ จุกู มันแย่งกันกิน น่ารักเนาะ อันแน่ มีชนกันด้วย อ่ะ น่ารัก น่ารักไปตาม ว่าไงหนูหิวป้าให้นมมันหน่อยสิ
มันน่ารักอ่ะ
ป้า ซื้อนมให้น้องหน่อย เดี๋ยว ขวดเท่าไหร่คะ ขวดเท่าไหร่คะ
ขวดละยี่สิบครับสามขวดห้าสิบบาทครับ
เอา ข้างคีนนาทีน ต้องเรียกมันยังไง เอาเต้นเต้นตัวอะไร เธอ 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 มานี้ มานี้ มาเร็ว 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 มันคันอ่ะ <laughs> อุ้ยอุ้ยนี่น่ารัก อันแน่ อันแน่ เอาตกลงเราพันเดียวกันไหมอ่ะ อ่ะ
แต่มันโอ้โหโผล่
อ่าดูมันดูทำหน้าดูทำหน้า ทำหน้าไม่พอใจ นั่นน่ะ นั่นน่ะ ไป เอาไป <laughs>
เอาอะไรจ้าเลือกเลยพวกพี่มาอยู่ดูใกล้ๆเลยครับ
แล้วกินอะไรไหม
เอาอะไรดีมาห้าบาทสิบบาทจ้า
ฮะ